ซาร่าอยุธยาวิพี่โอ๊ตเป็น
ไม่ สวัสดีครับขอต้อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดีเลอร์ประสิทธิ์ศรีรำเพลิน Official นะฮะวันนี้ก็ถือว่าเรามีแฟนนะครับมานั่งอยู่ข้างๆเบาะหลังทำไมไม่นั่งอยู่ข้างหน้าล่ะ
พี่ไม่ให้หนูนั่ง
ก็มันมันมันเหมาะมันเอาไว้สำหรับตุ๊กตาหน้ารถของพี่
จ้ะ
เธอไม่เหมาะ ไม่ใช่นะของมันเยอะดู นี่โน้ตบุ๊ก
โอ้ย
กล้องอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ยกล้อง เนี่ยกล้องแล้วก็เสื้อผ้าเสื้อผ้าอุ้ย ไม่บอกนะครับอ่าวันนี้นะครับอยุธยาก็ถือว่าเป็นเป็นบ้านเกิดเอ้ยไม่ใช่เป็นบ้านหลังที่หลังที่ไหนก็ไม่รู้แต่ว่าผมรู้แต่ว่าอยุธยาเนี่ยผมไม่มีความคิดที่จะมาอยู่เลยแต่ว่าผมมาเรียนอยู่ที่นี่นะครับแล้วก็มา เรียนมาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่เกือบแบบ สามสี่ ปีเลยแล้วก็มาอยุธยาแบบบ่อยมากถึงจะออกไปถึงจะไม่ได้อยู่อยุธยานะครับก็มาอยุธยาบ่อยมากเลยมากไปจนแบบว่าเรารู้เลยว่าอยุธยาเนี่ยมีอะไรดีๆนะฮะเพราะว่าผมชอบกินสายไหมครับ <laughs> ก็เลยรู้ว่าอยุธยามีอะไรดีแต่ว่าเคยมีอยู่ครั้งหนึ่งก็คือนั่งขับรถมาจากกรุงเทพ มากินก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาแล้วก็ขับรถกลับแค่เนี้ย ชีวิตผม แค่เนี้ยนะฮะวันไหนคืนดีคืนดีแบบเบื่อเบื่อกรุงเทพก็ขับรถมาอยุธยาแล้วก็มา เล่น ริมน้ำเจ้าพระยาแล้วก็ ขับรถกลับเนี่ยชีวิตมีแค่เนี้ย ไปถ่ายคลิปกันไป ไป
อืม
ลงไหม
อืม
ดับรถนะ
อุ้ยไม่นะ
เอาเปรียบกันวะ ไปเร็วแป๊บเดียวแปดนาที
ไม่
อ่ะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศหน้างานก่อนนะทุกคน ฉันเริ่มเบื่อมาจังเลยเอาพูดหน่อยเลย
ไว้เจอกันนะคะ
ยังยังไม่ถึงแปดนาทีเลย
ไปชมบรรยากาศนะคะ พี่น้อง ไปค่ะ go
บรรยากาศด้วยเหรอ อ่าชมบรรยากาศการเตรียมความพร้อมของสำหรับค่ำคืนนี้นะครับวันนี้เป็นลานปูนซีเมนต์นะฮะทุกคนลานปูนกลางวันอาจจะร้อนหน่อยแต่กลางกลางคืนกันตอนเย็นเนี่ยก็อากาศดีครับนี่อากาศไม่ร้อนแล้วตอนนี้ ไม่ได้ร้อนเลยนะแต่ไอ้ไม้กลัวร้อน แปลก ชึบชึบ นี่ฮะทีม costume costume ก็กำลังเตรียมขนอยู่นะครับ ข้างหลัง สวัสดีครับพี่ตุ้ยไม่ ไม่เจอกันนานเลยนะครับอากาศวันนี้
พี่จะตายแล้วออส
ทำไม
อย่าพูดเลย
อะไรเนี่ย
ยังกับเล่นอยู่ทะเลทราย
<laughs> อากาศมันร้อนเพราะว่ามันเป็นลานปูนฮะ อ้าวจะไปไหน เสร็จเสร็จแล้วก็จะไปแล้วเหรอ ไปอยู่ด้วยไปไหนเหรอเอาดีๆ นี่พี่ตุ้ยทำอย่างนี้ ไหนพี่ตุ้ยทำอย่างนี้ อันนี้คือสัญลักษณ์เวลาผมถ่ายรูปสาวน้อยและเพลินโชว์เขาบอกเอาสองนิ้วสองนิ้ว สองนิ้ว สองนิ้วคือก็คือว่าสาวน้อยสองนะ เป็นท่าสัญลักษณ์เลยนะฮะสองนิ้วสองนิ้วทุกคนลองคิดดูว่าอยากให้เปลี่ยนเป็นสัญลักษณ์อะไรเวลาถ่ายรูปทีมงานสาวน้อยและเพลินโชว์นะครับ โอ้ดีใจนะ เอ้าเราไปเจอ เราไปเจอน้องๆเราอีกแล้ว ชื่ออะไรวะ เรามาเจอแฟนเก่าเราแล้วนะฮะทุกคน เรามาเจอแฟนเก่าเรานะฮะเราไม่ได้เจอเขานานมาก เราอยู่กินนอนด้วยกันมาหลายคืนนะฮะแล้วเขาก็ไม่เคยสนใจเราเลย สวัสดีจ้าที่รัก <laughs> เนี่ยครับแฟนเก่าผมนะฮะ
ร้อนร้อน
ดูดิเดินหนีพี่อีกแล้ว เนี่ยฮะทุกทุกคน
ไลฟ์สดเหรอโอ้ยดำมาก
คิดถึงพี่ไหม คิดถึงพี่ไหม
ไม่คิดถึงพี่ออเลยพี่ออไม่เคยสนใจหรอก
คิดถึงพี่ไหมเอาความจริง
อืม ไม่คิดถึงเลยเพราะพี่ออไม่เคยทักหาไม่เคยนู่นนี่นั่นไม่เคยนู่นนี่ไปอยู่ไหนไม่ทักหาหนูเลย
พอดีพอดีช่วงช่วงนี้กำลังติดช่วงนี้กำลังแบบวางโปรเจกต์สาวน้อยระเบิดโชว์นะฮะ
ใช่เดี๋ยวรอดูโปรเจกต์ป่าช่วยเหมือนกันนะคะประมาณ
ยังไม่ได้ข่าวว่ายังไม่จองคิวเลยนะครับ
เอ่อ เรียบร้อยแล้ว
เอาเอายังไม่ลงเลยใช่ไหม
หมอลำแปดคณะค่ะ
ไม่ใช่สาวน้อยระเบิดโชว์เอายัง
ลำเพลินโชว์ไม่เอาเราเอานี้เอาวงใหญ่
เอาวงใหญ่อื
ใช่ค่ะเอาวงใหญ่ลำเพลินโชว์มีคนเอาแล้ว
ม อ๋อตายแล้วเสียใจเลยนะฮะ
ใช่แต่ก็มีป่าช่วยด้วย
อ๋อนะฝากสาวน้อยระเบิดโชว์ด้วยนะฮะ
มีป่าช่วยด้วย มีคิวอยู่มีคิวอยู่
ยังไม่ลงเลยใช่ไหม
ใช่แล้วก็มีโปรเจกต์ใหญ่ก็มีลำเพลินโชว์ด้วย
อ๋อโปรเจกต์ใหญ่ปีไหน
ใช่มีวงใหญ่ด้วยลำเพลินโชว์ด้วยแล้วก็
ปีไหน
เอ่อปีหน้า
ฤดูกาลหน้า
ใช่ค่ะเพราะว่าอันนี้แจ้งข้ามปีเลยเดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์แน่ๆนอนติดตามที่เพจป่าช่วยได้เลยนะคะ
อ๋อ เออนะครับ
โอ้ยน่า กล้องจะสดไปไหนฟิลเตอร์ต้องมาแล้วนะ
อันนี้งานใครเนี่ย
อันนี้งานจะเป็นงานของสวัสดิ์เอนเตอร์เทนเมนต์นะคะ
อ๋อ โอเคเดี๋ยว
ทีมขายโดยป่าช่วยนะคะวันนี้มาช่วยงาน
อ๋อมาช่วยงานมาช่วยงานมาช่วยงานใช่ไหม <laughs> อันนี้มีอะไรลีโอใช่ป่ะ
ลีโอค่ะ
อืม
กินเดียวต้องทำลีโอเบีย
นี่มาเจอทีมงานเก่าๆเนาะถ้าใครติดตามช่องดีเรื่องประเสริฐศรีนะก็จะรู้นะครับว่าผมก็เคย ช่วยอยู่ในทีมงานป่าช่วยผ่าม่วนนะฮะสวัสดีครับ พี่จะเดินมาหาก็เดินหนีพี่เนี่ย อันนี้อันนี้มากันครบยังเนี่ย
ครบแล้วครับครบแล้ว
ครบแล้วแสดงว่ายังมากันไม่ครบทีมใช่ป่ะ เอายิง
อีกทีมไปนู่นครับ
ยิงยิงอยู่แล้วเนี่ย
อีกทีมไปนู่นครับ
อีกทีมไปนู่นไปไหน
บางปะกง
เอาวันนี้มีงานสองที่เหรอ
ครับครับ
อ๋องานส่งงานวันไหลหรืองานอะไร อ๋อไม่ใช่ บางปะกงพรุ่งนี้
ไม่วันนี้ไปไปวันนี้
วันนี้ครับ
ของอะไร
ไม่รู้เหมือนกัน
หมอลำหรืออะไร
หมอลำใช่ป่ะหมอลำเม็ก
ไม่เมกเมก เมก
เมก บางปะกงใช่ที่เดียวกันที่พี่จะไปพรุ่งนี้ป่ะ
ไม่แน่ใจ
ไม่รู้
แป๊บนึง
ไม่ใช่อืมอ๋อวันนี้แยกเป็นสองทีม พรุ่งนี้พี่ไปบางปะกง วันนี้เลิกกี่โมงรู้ป่ะ
ไม่รู้ สี่ทุ่ม
หมอลำหมอลำไม่รู้เลยเท่าไหร่
ถ้าไปอีสานมันเลิกเช้าแต่ว่านี่มันภาคกลางอะเนาะ
ใช่ครับหน้าไม่ถึงซอแจ้ง
เที่ยงครึ่งเปล่า
ต้องรอเช็ค
ตีหนึ่งมั้งครับ
เช็ค โลโก้เป็นไงบ้างเปิดรายได้แล้วใช่ไหม เรายังไม่ได้ถ่ายคลิปกันเลยเนี่ย ยังไม่ได้ถ่ายคลิปกันเลยวันนี้ไปไหน
ดูสภาพก่อน
อันนี้ ช่องเก่าหรือช่องใหม่ที่ว่าเปิดรายได้ได้
ช่องใหม่ครับ
อ๋อช่องเก่ายังไม่ได้อืมดีละดีใจด้วยนะฮะ
แล้วจะปิดช่องเก่าไปเลย
อืมดีดีดีใจด้วย
ครับ
เปิดได้กี่วันแล้ว
อืมน่าจะ เป็นอาทิตย์แล้วนะครับ
อืมโอเคเนาะ
โอเคครับ
ดีใจด้วย
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยถ่ายคลิปกัน
ครับ
อ่านะครับก็ไม่มีอะไรมากมายนะฮะก็อย่าลืมนะฮะที่จังหวัดอยุธยานะครับวันนี้ อำเภออุทัย เดี๋ยวไปหาอีกคนหนึ่งก่อนไม่รู้เขาจะคิดถึงผมหรือเปล่า วันนี้เลิกกี่โมงอ่ะ วันนี้เลิกกี่โมง เลิกกี่โมงวันนี้น่าจะ แล้วแต่
ไม่เห็นยังไม่เห็นนี่เลย
อืมคงไม่เช้าหรอกมั้ง
โอ้ยใครจะไปเช้าพรุ่งนี้บางปะกงไง บางปะกงกงกง
บางมะกงกงกง เอาไม่มีละเดี๋ยวไปพักผ่อนก่อนครับ
แปดนาทีแล้วเหรอ
แปดนาทีแล้วไปพักผ่อนละร้อน <laughs> โอเคครับสวัสดีครับ